บรรยากาศในช่วงหน้านี้ ช่วงเก็บผลผลิตกัน เริ่มจะแปลนออกไปทางหน้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยพาเลาะทงเลาะทา แล้วผู้ข้าสิพาพามาเบิ่งอันหนึ่งบาทที่นี่ ในช่วงบรรยากาศปีละครั้งปีละเทื่อจะได้พบพ้อซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ พามาเลาะเบิ่งเพิ่นตากข้าวพี่น้อง อันนี้คืออยู่ตามบนท้องถนนเด้นี่ โอ้แดดเจิดจ้าหลายมื้อแล้วพี่น้อง โดยเฉพาะผู้ที่ใส่รถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็จะมาตากอยู่บริเวณนี้เป็นประจำทุกๆปีที่มีการได้เก็บผลผลิต พามาเลาะเบิ่งเพิ่นตากข้าวกันเด้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เพิ่นก็มาเฝ้ากันอยู่แบบนี้ล่ะ ปีละปีละเทื่อจะได้เห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้เด้อ นำพาเบิ่งบรรยากาศงามๆกับการเก็บผลผลิตกัน นี่แหละวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้อง เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะโอ้ยอ่อนซ่อนเม็ดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเวลาเขาเจ้า เมื่อเวลาเขาเจ้าเก็บผลผลิตมาเม็ดมันก็สวยก็งาม เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทย พามาเบิ่งแบบนี้ล่ะเด้อ อ่อนซ่อนหลายเมื่อเวลาได้ผลผลิตกัน อันนี้แนวกวดเพิ่นบอกว่าคาถาคาถาคาถากวดเขาว่าซั่น เมื่อคราวก่อนเขาเจ้าเอาไม้ แต่ว่ายุคนี้ปัจจุบันนี้ดัดแปลงซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวเด้อ เม็ดสีออกจะเป็นขาวๆ อันนี้คือข้าวเจ้า อันที่ผู้ข้าให้เบิ่งเมื่อกี้เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวเด้อ พาเราเบิ่งไปเรื่อยๆ โอ้แดดคัก เบิ่งเงาผู้ข้าโลดพี่น้อง พุ่นน่ะแดดน่ะเจิดจ้าเลย เงา เห็นโนดเงา โอ้ บรรยากาศงามๆ เม็ดข้าวกับเม็ดงาม อันนี้ข้าวเจ้าดอกนี่ สีมันจะต่างกันอยู่ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว ปีละเทื่อจะได้เห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้เด้อ สวยๆงามๆ ตากข้าวเปียก ตากข้าวเปียก โอ้ข้าวเปลือกข้าวเปลือกซันดอกข้าวเปลือก อันนี้ข้าวเจ้าข้าวเจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งวิธีการกวดบาดที่นี่ เออยุคนี้สะดวกสบายบ่เก็บหลังปวดเอวเขาเจ้าบอกว่า เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นเพิ่นบ่ได้เกี่ยวเอาเพิ่นเอารถตั่ว เอารถเกี่ยวแล้วก็เอามาตากที่เดินกว้าง หลายผู้หลายคนถ้าแวะมาเที่ยวที่ทะเลบัวแดง ก็จะได้เห็น ถนนกว้าง มีเสาไฟเลี่ยงไล่อาดลาดไปพูนจนไปฮอดท่าเล่ท่าเรือเชียงแหวพุ่นล่ะ ทางอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี พามาเบิงตากข้าวกันก่อนเดี๋ยวอีกบ่โดนบ่นานก็จะเป็นการเปิดแหล่งท่องเที่ยว หนองน้ำหนองบักใหญ่มาเบิงทะเลบัวแดงสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นแหละวิธีการตากข้าวเด้อ ผู้ขานำพาให้เบิงให้ชม ในช่วงเก็บผลผลิตกันสั่นแล้ว สวยๆงามๆเนาะพี่น้องโอ้ยมองตาเขาแม่ผู้ขาอ่อนซ่อน เป็นพื้นซีเมนต์น้ำพร้อม บรรยากาศงามๆแต่ว่าเข้าเจ้าก็ อ่าจงมองให้รถได้แล่นนำอยู่ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะปีละเทื่อจังจะได้พบพ้อกับการ เก็บผลผลิตข้าวนาปีเด้อ เขาเจ้ามาเฝ้ากันแบบนี้ล่ะพี่น้องมาเฝ้าเขา
มาถ่ายปีไก่ไปขุดร่องน้ำแล้วก็มาถ่ายอยู่บนบ่อร่องน้ำ
จักแล้วมัน
เบิ่ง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 พี่น้องอะ ผู้ขาบ่ให้เบิ่งโดนดอกเด้อ วิดีโอผู้ขายาวแล้ว
จ้า
โดนๆจึงเห็นภาพแบบนี้ อ่ะผู้ขาอำลาพระจากอำลาพระอวยไปโอกาสหน้าคลิปหน้าพบพ้อกับผู้ขาคนรอในคนเคยเติบบ่าวเซียง คันแทนากันใหม่คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ